คือส่วนหนึ่งของ Love, Lust, Faith and Dreams Tour World Tour ของ thirty Seconds to Mars วง Alternative Rock ชั้นนำจากลอสแองเจลิส เพื่อสนับสนุนอัลบั้มชุดใหม่ที่ได้บันทึกเสียงหลังจากจาเร็ด เลโตนักร้องนำของวง เสร็จสิ้นภารกิจการแสดงภาพยนตร์ระดับรางวัลออสการ์อย่าง Dallas Buyers Club โดยการเลือกเมืองไทยและญี่ปุ่นเป็นเพียงสองชาติที่วงจะเปิดการแสดงในเอเชีย ถือเป็นโอกาสให้แฟนเพลงบ้านเราได้สัมผัสศิลปินผู้มีความสามารถหลากหลายผู้นี้ยิ่งขึ้น ในวงการบันเทิงฝั่งตะวันตกมีนักแสดงชายไม่น้อยที่ฝากฝีมือด้านการแสดงดนตรี แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นโปรเจกต์เฉพาะกิจที่ชื่อเสียงไม่อาจเทียบกับงานในฮอลลีวูดได้ ส่วนนักดนตรีที่หันมาเอาดีด้านการแสดง ก็มักมีโอกาสฝากผลงานในฐานะแขกรับเชิญ หรือบทบาทที่เกี่ยวข้องกับอาชีพหลักอย่างการเป็นนักดนตรีเป็นส่วนใหญ่
Girls, if you'd be so kind.
ครั้งนี้ถือเป็นหนที่สองที่จาเร็ด เลโตมาเยือนเมืองไทย หลังเคยมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีและสระบุรีเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งการแสดงถือเป็นบทบาทที่ฝากชื่อในวงการแก่จาเร็ด เลโตตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งจากหนังคุณภาพอย่าง Requiem for a Dream และ Lord of War และยังขึ้นชื่อเรื่องการเพิ่มและลดน้ำหนักตัวเพื่อบท ทั้งเพิ่ม สามสิบ กิโลกรัมใน Chapter ยี่สิบเจ็ด และลด สิบสี่ กิโลกรัมใน Dallas Buyers Club ผลงานที่ส่งให้เขาคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายไปครอง
Unique, original.
มันเป็นงาน เล่าเรื่องชนิดหนึ่ง จะเล่าเรื่องด้วยบทเพลง จะเล่าเรื่องด้วยการแสดงภาพยนตร์ จะเล่าเรื่องด้วยเป็นนักเขียน มันก็คือการนำเสนอเรื่องราวตามเครื่องมือที่ตัวเองถนัด แต่บางคนอาจจะถนัดหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวบุคคลนั้นๆเขาณเวลานั้นเขามีความสุข แล้วก็รู้สึกพึงพอใจที่จะทำอะไร บางคนอาจจะเป็นการทดลองบ้างก็ได้
เขารู้สึกว่าเมื่อได้สวมบทบาทแล้วเขาก็ทำอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะที่เขาเพิ่งได้ออสการ์มาเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่น่าเชื่อว่าเขาได้มาแล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงแล้วเท่าที่ได้คุยกับเขาเลยเขาก็บอกว่าเขาชอบ ตัวเขาบนเวที ถือไมค์ร้องจับกีตาร์เขาจะรู้สึกว่าเป็นเป็นตัวตนของเขามากกว่า
การเติบโตมากับเสียงเพลงตั้งแต่ยังเด็ก เป็นแรงบันดาลใจให้จาเร็ด เลโตตั้งวง thirty Seconds to Mars ร่วมกับพี่ชาย สไตล์ดนตรี Alternative Rock ของวง เป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงอย่างรวดเร็ว และกวาดรางวัลด้านดนตรีมาแล้วถึง หกสิบหก สาขา และครองสถิติวงที่เปิดการแสดงในทัวร์เดียวกันมากที่สุดในโลกที่ สามร้อยหก รอบเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยสัญลักษณ์ดาวอังคารตามชื่อวง สื่อถึงเทพเจ้าแห่งสงคราม ที่พบได้ในบทเพลงเกี่ยวกับการต่อสู้ ทั้ง This is War Night of the Hunter Attack หรือ The Kill รวมถึงความหมายเกี่ยวกับห้วงอวกาศในสำเนียง Space Rock ในอีกหลาย ๆ เพลง จน Up in the Air ซิงเกิลจากอัลบั้มชุดล่าสุด ได้รับการสนับสนุน จากองค์การ
The C D is flying up here.
นาซาที่นำซิงเกิลนี้เดินทางไปกับยานอวกาศดราก้อนเมื่อปีก่อน จนกลายเป็นซีดีเพลงเชิงพาณิชย์แผ่นแรกที่เดินทางไปนอกโลก
พูดถึง thirty Seconds to Mars แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลัง รู้สึกถึง
ใช่ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ความ grand ของเขาเนี่ยที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
perform หรือว่าเรื่องของ look เรื่องของมิวสิกวิดีโอหรือว่าเรื่องของเพลงเอง เขาเป็นนักร้องนำที่ที่มีพลังในตัวเขาแล้ว แล้วไม่เว้นแม้แต่แบบการแสดงสดเขาเต็มที่กับคนดูในทุกๆคอนเสิร์ตเลย
ลีลาโบกธงชาติไทยของจาเร็ดเลโตระหว่างเพลง City of Angels คือการอุทิศให้กับสองเมืองที่มีเทวดาอยู่ในชื่อเมือง ทั้งลอสแองเจลิสเมืองที่วงก่อตั้ง และกรุงเทพมหานครที่พวกเขามาเปิดการแสดงเป็นครั้งแรก โดยนักร้องวัย สี่สิบสอง ปีสร้างสีสันให้กับการแสดง ทั้งการสวมกางเกงมวยไทย และร่วมถ่ายภาพเซลฟี่กับแฟนเพลงอย่างสนิทสนม จนกลายเป็นคอนเสิร์ตที่สร้างความประทับใจสมกับการรอคอยของแฟนเพลงในวันนั้น